นี่ก็คือสภาพ ใจกลางของบึงนะ ใจกลางของบึงครับ รอบๆนี่ก็จะมี นี่ก็คือสภาพ ใจกลางของบึงนะ ใจกลางของบึงครับ รอบๆนี่ก็จะมี เลี้ยงกระบือกันเลี้ยงผึ้งเลี้ยงผึ้ง แล้วก็ปลูกยูคาลิปตัส ขอบๆนี่ก็จะมีต้นลักครับต้นลัก นี่ค่อนข้างชันครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ <coughs> เอาฝูงควายลงมากินน้ำ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บึงใจกลางบึงช่อครับ จะเป็นรูปวงแหวนสามวงครับแต่ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะ เป็นเวิ้งน้ำขนาดกว้าง นี่ฮะอยู่ตรงกลางครับ บึงบัวที่นี่ก็จะเป็นบัวหลวงนะฮะ บัวหลวงฮะบัวแดงนี่แหละครับ บัวแดงฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสำหรับให้ควาย ถ้ามีน้ำก็จะเป็นปลักควายนะฮะ ควายได้พักผ่อนใต้ร่ม ร่มไม้ มะขามเทศครับ จะเป็นเด่นและเล่นเด่นกว้างๆอ่ะ แล้วก็ คนเลี้ยงควายถ้าบางช่วงเขาก็ เอาฟางมาให้ฟางมาให้ควายกินที่นี่ครับ ร่มรื่นดีนะ <laughs> แต่เป็นสถานที่สำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์ จะพาไปดูฮะตอนนี้ เห็นเต่าตัวใหญ่ครับ เต่าตัวใหญ่กำลัง งุนงานงุนงานอยู่ฮะ ค่อนข้างใหญ่ฮะโอ้ กำลังรีบเดินใหญ่เลยครับ ไม่รู้ผมจะเดินทันเปล่าแล้ว แทบจะวิ่งแล้ว เต่าบกเต่าบก เห็นผมฝุ่นตลบเลยครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไหนลูกไปไหนไปไหน ไปไหนลูกไปไหน เดี๋ยวครับเต่าบกครับ ตัวยังใหญ่เลยฮะ ไปไหนลูก สวัสดี สวัสดี ไปไหน มีปิ๊งเปล่า ไม่ได้เอามะนาวมาด้วย โอ้เนี่ยครับบึงอะ ชาวประมงเห็นแล้วก็ไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ไม่เห็น ไปลงน้ำลูกไปเต่าไม่ไปมาเหยียดตูดไปไปเร็ว ไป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  ไปเร็วเร็วรีบเดินเร็ว เร็วเร็วเร็วรีบเดินเร็ว ไปไปเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออไปไปเร็วเร็วเดินดิ เดินเร็ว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  เร็ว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  ไปไปไป โอ้โหมีขู่ด้วย ไปเร็วเร็วสิลูก ตัวใหญ่ๆอย่างงี้ ใครเห็นเขาก็จะกินเลยนะ เนี่ยความใหญ่ของเขา ใหญ่กว่ามือผมอีกนะเต่าตัวนี้ โอ้โห ไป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 เข้าป่าไปเร็ว ไปเข้าป่าไป ไปเร็ว เออ ถ้าเป็นชาวประมงคนอื่นเขาเห็นแล้ว เขาจับไปแล้วเนี่ย มันเป็นเราเราไม่ เราไม่กินนะ ไม่รู้จะเดินไปไหนอะเฮ้ย ไปเข้าป่าไป โอ้ นี่มันก็บึงอะนะ ใครจับได้ก็ถือว่า ไปเข้าป่าไป ไปชุชุ โอ้ ใหญ่แท้ นี่ก็เป็นสภาพในบึงช่อนะครับ บึงขนาดใหญ่อะ เรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ ยาวราวๆสี่กิโลได้นะ ยาวอยู่ครับ มีฝูงนกด้วยครับ เสียดายกล้องมันซูมไม่ได้นะครับ ถ้ากล้องซูมได้จะได้ภาพสวยๆ สวยมากๆเลยฮะกล้อง ไม่รู้เต่าตัวนั้นไปไหนแล้วครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ฮะ <laughs> ตามหลักคนหาปลาแถวนี้ถ้าเขาเจอนี่เขาเอานะครับ หมายถึงเขาจับไปขายนะ คนก็จับโยนใส่กองไฟ <laughs> แต่ผมไม่กินครับไม่กิน นี่ครับบึงตามธรรมชาติเมื่อก่อน บึงช่อเนี่ยจะมีบัวลักษณะเนี่ย สลับกับต้นสโหน่ฮะ แล้วก็จะไม่ไม่ลึกขนาดนี้ครับไม่ลึกขนาดนี้ แต่ว่าพอหลังจากที่ เอ่อ เขื่อนสิริกิติ์สร้างเสร็จครับ น้ำไม่ไม่หลากเข้ามา แล้วก็ เอ่อ เอ่อประชากรต้องการพื้นที่ในการทำนาทำเกษตรกรรมมากขึ้นครับ ก็เลย กลายเป็นว่า บุกรุก <laughs> ตอนนี้ทางการก็กลัวจะบุกรุกมากครับเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะ ก็เลยทำการขุดลอกฮะไม่ให้ใครมาจับจองบึงเป็นส่วนตัวครับ สุดท้ายเขาก็ยึดเป็นส่วนกลางไปนี่คือ ทางการเขายึดพื้นที่รอบๆบึงแล้วก็ภายในบึงนี่เป็น ของส่วนกลางไปแล้วนะฮะ จริงๆไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะฮะนี่ก็คือจุดหนึ่งฮะ นู่นฮะป่านป่าเข้าไปตรงนี้ นู่นฮะทะลุเข้าไปทางนู้นก็จะเป็น ผืนป่าน้ำราบๆเลยนะฮะ ซึ่งชาวบ้านก็ใช้ หาปูหาปลากันนะแต่มันรกนะครับ รก คือไม่สามารถเข้าได้ เนี่ยมีแต่หนามครับมีแต่หนาม <laughs> หนามเอ่อมะขามเทศครับมะขามเทศ รกมากๆครับ เมื่อกี้ผมเอาเอาเต่าไปปล่อยตรงนู้นฮะ เดินไปดูน้องเต่าเลยฮะ ไปไหนแล้วครับ ใส่จะเข้าป่าไปแล้วครับ ถ้าถ้าไม่มีใครรบกวนฮะ เขาจะเดินไวมากอ๋อน้ำอยู่ตรงนู้นครับน้ำผมเห็นน้ำอยู่ แต่ไม่เห็นตัวแล้วเมื่อกี้ตัวอยู่ตรงนี้ เออโชคดีโชคดี ไปเถอะ <laughs> อย่าให้คนเขาเห็นเลย เขาเห็นเขาจะจับไปกินหมดเธอ เนี่ยฮะมันจะเป็นป่ามายาลาบเราต้องบุกป่าเข้าไปฮะ ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเอามีดมาฟันให้เป็นร่องเป็นทางเดินฮะเพื่อที่เข้าไปหาปลาด้านในครับด้านในนี่ มันก็จะคือเอ่อป่าน้ำครับป่าน้ำ ก็มีทั้งบัวผักบุ้งผักตบ ผักตบชวาเอ่อผักปอดฮะ แล้วก็มีวัชพืชน้ำหลายอย่าง ผมใส่ต้องลาแล้วครับใช้เวลานานเกินไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งฮะซึ่งยังไม่ได้รับการขุดฮะ ไม่ได้ขุดลอกลงไปลึกอะ ยังเป็นผืนบึงเดิมๆอยู่ฮะ ขุดลอกไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ก็นี่แหละ จะเป็นโครงการผ่านงบของจังหวัดอีก <laughs> ใครๆก็ <laughs> หอมหวานเนี่ยเออหางบมาลงอะ บึงข้างหลังนี่มีการขุดตั้งแต่ยุคยุคยิ่งลักษณ์ ช่วงปีห้าสี่ แต่จริงๆแล้วที่น้ำท่วมมันก็ไม่ได้เกิดจาก แหล่งเก็บกักน้ำเราไม่พอนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่เรารู้อยู่อะ <laughs> คือธรรมชาติเนี่ยฮะ น้ำไม่ลึกมากครับน้ำเอ่อลึกลึกลึกมากไม่ไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึงเมตรห้าสิบอะ จะเป็นพื้นที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ สัตว์หลากหลายพันธุ์นะอยู่รวมรวมกันได้ฮะ แต่ถ้าน้ำลึกเกินไปก็ไม่ดี ทำให้สัตว์ที่จะอยู่ต้องถูก <laughs> อยู่ อยู่ได้ไม่กี่ชนิดแล้วก็ เอ่อ ว่าไป อยู่อยู่ได้ไม่กี่ชนิดแล้วก็เอ่อ ไม่เป็นผลดีต่อระบบนิเวศฮะถ้ามันลึกเกินไปฮะ นี่ก็คือจุดหนึ่งนะฮะ จุดแรกที่ผมพามาจะเป็นเอ่อเป็นจุดทิศทิศเอ่อทิศเหนือฮะทิศเหนือ อันนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกครับ แล้วที่ผมซูมไปนี่จะเป็นทิศใต้ครับทิศใต้ ทิศใต้แล้วก็ผืน ต่อยาวไปถึงทิศตะวันตกครับ ซึ่ง ทางนี้ยังไม่ได้ขุดอ่ะ แต่ทางนี้ขุดแล้วฮะหลังจากขุดแล้วเขาก็เอาดินฝั่งเนี้ยเอามาถมไว้ตรงกลางนี่คือตรงกลาง แล้วตรงกลางนี่ถ้ามีการจัดสรรปลูกต้นมงต้นไม้ ให้เป็นกิจจลักษณะจะ ก็อีกฮะพูดแต่งบอ้างแต่งบกันฮะบ้านเราเมืองเรา <laughs> เออ คนทำจริงมันน้อยครับคนไม่มีคนไม่จริงใจที่เกาะเกาะกินในระบบมันเยอะครับ พูดไปก็บ่นไปฮะ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บึงช่อวันนี้